สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูล เหรียญ5 บาทที่ระลึกเจริญพระชนมพรรษาครบ 50 พรรษา รัชกาลที่ 9 นะครับ พุทธศักราช 2520 เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 บาท วาระที่ 1 หรือที่เรียกว่าเหรียญภปร.เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เจริญพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2520 มาดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดง ชนิดราคา 5 บาท รุ่นนี้ไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกก็จะมีเฟืองจักร ส่วนผสมนะครับก็จะเป็นโลหะสีขาวประกอบด้วยทองแดงร้อยละ 75 นิกเกิลร้อยละ 25 โลหะส่วนที่เป็นไส้นะครับประกอบด้วยทองแดงร้อยละ 99.5 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญนะครับอยู่ที่ 12 กรัม รายละเอียดทั่วไปของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกวาระที่ 1 วันที่ครบวาระของเหรียญนี้นะครับเป็นวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2520 ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2520 เป็นเหรียญ5 บาทวาระแรกนะครับจำนวนการผลิตทั้งสิ้นไม่เกิน 5 ล้านเหรียญ มาดูฝั่งที่เป็นลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเครื่องบรมราชภูชิตาภรณ์ฉลองพระองค์ขุย ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 มาดูที่ลวดลายด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีพระปรมาภิไธยย่อภปร.อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎยอดพระมหามงกุฎมีรัศมี ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่า 5 ธันวาคม พ.ศ.
2520 ด้านขวามีเลขบอกราคาว่า 5 ด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่าบาท เบื้องล่างมีข้อความว่าพระชนมายุครบ 50 พรรษา เหรียญกษาปณ์ชนิดราคาอื่นในวาระเดียวกันนะครับ ก็จะมีแบบธรรมดา เหรียญ5 บาท เหรียญ 5,000 บาท ส่วนที่เป็นแบบขัดเงานะครับ รุ่นนี้จะไม่มี หนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยประเมินราคาสภาพเหรียญ UNC ไว้ที่ 80 ถึง 100 บาท ซื้อขายกันปัจจุบันนะครับ ประมาณ 35 ถึง 40 บาท ในเหรียญนี้นะครับก็จะมี 2 บล็อกด้วยกันนะครับบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่หาง่าย ที่มีคำว่าประเทศไทยตรงนี้นะครับ ราคาซื้อขายกันปัจจุบันอย่างที่ผมบอก 35 ถึง 40 บาท แล้วก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ตรงคำว่าประเทศไทยจะเขียนคำว่าสยามมิน หนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ประเมินราคาสภาพเหรียญ UNC ที่มีคำว่าสยามมินไว้ที่ 3,500 บาทถึง 4,000 บาท ส่วนราคาซื้อขายกันปัจจุบันเหรียญที่มีคำว่าสยามมินนะครับ ก็ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาท อันนี้คือเป็นเหรียญที่เป็นสภาพเหรียญ UNC นะครับ ส่วนการซื้อขายกันจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่การที่ตกลง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ซื้อขายกันจริงๆก็ตามที่ตกลงของผู้ซื้อและผู้ขายที่จะตกลงกันไว้นะครับว่า ราคาเหรียญที่เราต้องการนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญ5 บาท เจริญพระชนมายุครบ 50 พรรษารัชกาลที่ 9 พุทธศักราช 2520 ที่นำเสนอนี้นะครับจะเป็นบล็อกประเทศไทย ที่เป็นเหรียญที่หาได้ง่ายซื้อขายกันปัจจุบันก็ 35 ถึง 40 บาท ส่วนบล็อกที่หายากคือบล็อกสยามมิน อันนี้ซื้อขายกันปัจจุบันนะครับที่เป็นเหรียญ UNC ก็ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาท สำหรับคลิปนี้ก็จบการให้ข้อมูล เหรียญ5 บาทเจริญพระชนมายุครบ 50 พรรษา รัชกาลที่ 9 พ.ศ. 2520 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ